สวัสดีครับช่องคิตตี้มินิรีวิว อ่ามื้อนี้ก็พามาอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าเด้อครับเด้อ ทงไฮ่ทงนามาเอาปลาว่าคนละสา มากินข้าวปลาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ครับ ชมบรรยากาศได้เลยครับ มากับเอื่อยคนงามคือเก่าครับมานี่
จับหัวกันได้หลาย
พ่อโตจอยครับสวัสดีครับ
อืม ได้ชุด
อันนี้ผู้สาวนะครับ อันนี้กับผู้สาว ครับผม อันนั้นผู้บ่าวรูปรอนะครับสามคน ครับผม ลูกหลานก็หลายหลาย มามานี่ วิธีการก็ ประเภทแยงให้เก่าแล้วครับ บ่แล้วประเภทแยงให้เก่าแล้วครับ ครับผม อ้ายผมมีผู้หนึงอยู่คนครับ เพิ่นกำลังสาแหอยู่ครับ
ของมันมันบางอย่างเด้มันสีชาหมุนบ่ได้เด้
เนี่ย อันนี้มันจะต้องตมก่อนเนี่ยนี่
เออแม่น เอาตอนเอาตอนใหญ่เรื่องแค่มันสิได้กิน
เอาตอนใหญ่นะเพราะตัวแต่ว่ามันต้องแหกก่อน เกี่ยว ครับผม เลิกอยู่ไปหัน อย่าไปสาวเกี่ยวกันเด้อ
เลิกได้
เลิกอยู่ครับมานี่มานี่งานสร้างเนี่ยนี่
เพชรชานนท์กับนพดลสู้ตายครับ ชานนท์กับนพดล
แต่ว่านี่แหละ เอามาปล่อยมันก็แพ้ของน้องเนาะ เมื่อมันมีโกขึ้นมีซีมือ มันช่วงไว้ดอนนึงว่าของแพง
ไม่ได้นำกินไว้ได้นะโอ้ย
มันคิดว่าได้กินสวยจริงๆ
มันสิคำแล้วมันมันสวยมันสิคำแล้ว
อืม คนเขาเอาอยู่คนมันมีแต่เอาแพ้กันยัง มันนี่มันดินคนละแนวได้ดินขีดตะเล่ส่วน มันส่วนแนวมันมันสม
ขอพอมันนะตี้
เสียง
แท่นกล้อง
นี่ คนไหน ปลาลึกไหม นะ
จมแล้ว
ระวังเกี่ยวเด้อเด็ก มิสขอบสระน้องมินนี่
มีใหม่มาทางนี้
ไม่หลายแค่อย่างนี้ไม่เป็นมัดเป็นมัดเป็นมัด
อู้ตายละ
ยังช่วงลงไว้หลาย
นี่ฮอนใหม่บ่เนี่ย
มันมีอันนี้ของไม่ รถที่แจกหนึ่งคนมา
เอาไปคือเดิมว่าลงค่ะ
มันก็เรื่องอย่างนี้นะ
พวกมาแล้ว
หลายอยู่
บ่แตกต่อยหนึ่งแตก
ใส่ทั้งฟังก่อนเอาเอาเราฟังก่อนด่า เอาตีนฟังก่อน
ให้ตัวไปเอาใบคืนซอย แทนดีเลยเร็ว พ่อ
มุมมุม
พ่อไฟ พ่อไฟมีกีตาร์เงาเงาอยู่
มีไหมด้วยกัน
มันหลอก
วางนั่นจังที่มูมีแผ่นขอนไม้อันน้ำโปรน
แบบนี้ไม่ต้องเอาไม้ใหม่ลงอีกเด้อพอ
กูว่าจะเอาขึ้นเอาขึ้นได้กูจะเอาหนีไปไว้หน้าทง
นี่ได้เอาขึ้นมาเลยย่างมากินที่มือมาจังโมยากเนาะ เมื่อตอนใหม่เดี๋ยวมาปีดูแล้วจะกินง่ายๆแต่ว่าเสียเวลาหือถึงเนี่ย
เอาขึ้นไปเมื่อไว้เนี่ยจะเอาขึ้นหนีอยู่
มัดไว้อย่างดี
มันไว้อย่างนี้
เอามาเพื่ออะไรขอนไม้
ให้ปลาอยู่
ฮะ
ปลาอยู่
ว่าให้แง่
ให้ปลาอยู่
โอ้คนไทยมันรู้หน้าบ่ได้
เนี่ย ถือโทรศัพท์มาฟังนี้
เออเอาไว้วางขุนจังจังขอนไม้มันจะอยู่วาง สั้นไว้เรื่องเรื่องขุนสั้นไว้เออ
หกแห้งครับพี่น้องเอ้ย เจอขานี่หกแห้ง ต้มก็หลายหลายครับ ที่ใดพ่อโตเนาะ หาครบหลาย หาหลายใหม่ก็มี อ่าพี่น้องพี่น้องยกช่วยกันอู้ขึ้นลมเลย
ใจเย็นเด้อเที่ยงงานสร้างแผน เขาเขามาผมประมงมาเองอยู่ดอกจะว่าจังแนวไหน
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว เอาหนึ่ง
คิตตี้
เอาอีกหนึ่งสองเออ
ไม่แล้วทำไมต้องเอาไม้ลงแบบนั้นอ่ะ
เอาหนึ่งสองเออเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
ที่ถอยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาหนึ่งสองเออ หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสี่ถอยออก
ที่ถอยหนู
แม่บ้านนี้โอ้ปลาคอใหญ่ครับ
เอาลงไปอีกเอาลงไปอีกเอาลงไปอีก
เอาเอาลงไปหน้าเลยแค่แค่มันตกน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไป
เอาตัวเนี่ยปลาไง
เจ้าที่กรมประมงโอ้ยสร้างแพนคือใหญ่เถอะครับปลาคอใหญ่สร้างแพนครับ
เอาอีกตัวนี้ครับผมขออีกตัวนี้ครับ
ปลาคอใหญ่สร้างแพนครับ ปลา ปลาสวยมากเลย
เออ
น้ำโคตรสวยเลย
ได้มาตัว โอ้ยเย็น
ปลา นี่มันมีปลาไหลด้วย
เอาไหลเอาขึ้น
เฮ้ยบางแน่แผ่นดิ
เอาไหล
ตัวใหญ่ไหม
สุดยอดกลัวแล้ว
อ่ะเอาเด้อ
พยาบาล
ปลาเค็งครับ
ตัวใหญ่จัง
ปลาเค็งครับ
จับแล้วปลาเข็ง
เอาเอาเด้อ
สุดยอด เอาปลามันอยู่ในแบบจังสี่ที
เอามันกันแน่อยู่เหรอ
ไหลใครจะเป็นงู
อันเอาอันไหนขึ้นมานี่
งูบ่
บ่บ่
เอาขึ้นไปได้ป่ะครับ
ครับผม ไอ้เจ้าบ่าวคือยังไง
ไปลงไปได้สาคือเก่า
ผมบ่ผมบ่หยาเด้อ
เอาอีกจังย
น้ำลึกนะปลาเจ้า
ไปค่ะ
น้ำลึกอยู่นะ
เอาไว้นี่ดิ
บ่
เรายกผม ไป
ไม่